วันนี้นะครับผมซื้อ iPhone สิบสาม จะมาเซอร์ไพรส์ให้กับแม่นะครับ คือต้องบอกเลยนะว่าตั้งแต่ผมไปเตะไอดอลลีกเนี่ยผมมีรายได้มากขึ้น คือผมก็ไม่ได้เงินเดือนนะจากการไปซ้อมบอลไปร่วมเตะคือมันไม่ได้เงินเดือนมันเป็นงานการกุศลใช่ป่ะแต่สิ่งที่ผมได้คือเราได้แบบคนรู้จักเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยคนติดตามเพิ่มขึ้นอย่างเช่นใน YouTube เนี่ยตอนนี้คือคนดูเยอะมากเลยนะคลิปผมต้องขอบคุณมากๆนะ TikTok ก็เช่นกันก็วิวก็สูงขึ้นอะไรเงี้ยผมก็เลยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะฮะก็เลยคิดว่าเออผมอยากจะซื้อ iPhone ให้แม่แล้วกันคือปกติทุกเดือนอ่ะผมก็ให้อยู่แล้วนะเป็นเงินเดือนของแม่ผมให้ทุกเดือนอยู่แล้วแต่เดือนนี้เนี่ยผมให้พิเศษแถมอีกหนึ่งอย่างก็คือ iPhone ทุกคนก็มาดูกันว่าแม่จะเป็นยังไงนี่ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า นี่เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะทุกคนนี่แม่กำลังขายมาล่าอยู่แต่หาที่จอดรถก่อน ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงเรียนนะทุกคนนะแม่ผมขายอยู่ข้างหลังเห็นป่ะคือมีหลายร้านเลยนะก็จะมีร้านแม่ผมอยู่แม่แปลกนั่นเลยว่าถ่ายคลิปทำไมวันนี้บอกว่ามารีวิวแล้วกัน ขอบคุณครับซื้ออะไรดีนี่มีมาล่าขาย มารีวิวให้ไม่ได้รีวิวเผื่อจะได้มีคนมา มาซื้อไง
อ๋อรีวิวร้านใหม่ใช่ไหม
ใช่นี่
ย้ายร้านใหม่ด้วย
นี่มีมีหมาล่าทุกคนนี่แม่นี่คุณแม่ คุณแม่เลี้ยงหลานหรือขายหมาล่าเนี่ย มีหมาล่านะแล้วก็มีแบบพวงกุญแจลาบูบูด้วยทุกคน มีแบบของเล่นเนี่ยการ์ดฟุตบอลเนี่ยก็มีเหมือนกันนี่ เนาะแล้วก็มีองุ่นเคียวโฮ
องุ่นเคี้ยวคนนี้กินได้นะคะ มันเป็นมันเป็นซิลิโคนนะคะ ไม่ใช่ถุงมือค่ะ เป็นซิลิโคน
อ่าเป็นซิลิโคนนะผมอยู่กรุงเทพอะผมไปซื้อของแบบเนี้ยคือมันมีราคาถูกๆใช่ป่ะผมก็ส่งมาทางไปรษณีย์แล้วก็ให้แม่มาขายควบคู่กับหมาล่าก็เป็นอีกอะไรอีกช่องทางหนึ่งนะซื้อไหมซื้อไหมซื้อไหม
ได้เงินได้ห้าบาทห้าบาทค่ะ
นี่วันนี้วันนี้เดี๋ยวเรามาช่วยช่วยแม่เรียกลูกค้าหน่อยดีกว่าเราใช้ความดังของเราทุกคน Fizart Vlog ครับ Fizart Vlog ครับเด็กรู้จักแบร์ป่ะ ชื่ออะไร อ๋อไม่รู้ เด็กรู้จักแบร์ป่ะ ชื่ออะไร นี่เป็นไงสุดยอดมากโอ้โหนี่น้องๆเริ่มบอกมาทุกคนเดี๋ยวเราดูบรรยากาศก่อนทุกคนนะ โอ้โหเด็กโรงเรียนสวนสวรรค์วิทยา เราให้แม่ขายไปก่อนเห็นปะเนี่ย เรายังไม่ออกนะแม่ไม่เห็นหรอกคงไม่เห็นหรอกแม่คิดไม่ถึงด้วยซ้ำนี่น้องเขาซื้อพวงกุญแจเชลซีอ่ะ เขาจองเขาจองเมื่อวาน
ไส้กรอกมาละห้าบาทค่ะห้าบาท
ซื้อมาแล้วเมื่อวานนี่ลาบูบูทุกคน โคตรเท่เลยดูดูลูกค้าเยอะมากทุกคนดูน้องๆเห็นไหม เฮ้ยเคยกินไหมองุ่นองุ่นเคียวโฮ เดี๋ยวผมลองให้กินให้ดูนะเอาสีสีดำแล้วกันสีแดงนะสีชมพู
สีชมพูเป็นองุ่นลิ้นจี่นะคะ
นี่นะ องุ่นเคียวโฮทุกคนเดี๋ยวผมจะมารีวิววิธีการกินมาดูบรรยากาศร้านดิ ดู แน่นเลยทุกคนคนเยอะมาก โอ้โห แล้วแม่ผมต้องมาขายเงี้ยเดี๋ยวเรากินองุ่นเคียวโฮทุกคนวิธีการกินนะฮะเราเจาะลงไปใช่ป่ะมันจะแตกเว้ยจริงๆมันต้องแตกในปากเว้ย
นี่ใน TikTok นี่
ใช่ใช่ไหมเฮ้ยสุดยอดมากจำแบรนด์รู้จักไหม
ติดต่อกดจากตามไปอยู่
ไปตามอยู่แบรนด์ชื่ออะไร
ไม่รู้ไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ว <laughs> พี่ซัดใครบอกเมื่อกี้ นี่แม่น้องเขารู้จักสุดยอดมากทุกคน
ติดตาม
องุ่นเคียวโฮอร่อยมากไปซื้อได้นะ ลูกละสิบบาทนี่น้องเขากินแล้วเห็นไหม <laughs> ช่วยแม่เรียกลูกค้าหน่อยทุกคนอ่ะ ผมจะให้มันแตกในปากทุกคนนะสามสองหนึ่งบิสมิลลาห์ โอ้กดดันว่ะคนดูเยอะ <laughs> เขินมากเลย เขินมาก คนดูเยอะ ไม่กล้าเลยไม่กล้าเลยอ่ะทุกคน ผมลองจิ้มนี่ก่อนนะ บิสมิลลาห์
จะแตก เต็มหน้าเลย
เต็มหน้าเลยนะ ดีนะที่แตกนี่ถ้าแตกในปากเมื่อกี้คือแบบ
ปากแตก
<laughs> ฟัง ถ้าแตกในปากเมื่อกี้คือแบบเต็มปากเต็มคำเลยนะ เด็กๆเด็กๆขยับมาเลยครับ โอ้โหทุกคนงานเข้าทุกคน ตอนตอนนี้คือน้องๆมากองหน้าร้านคนอื่นด้วยทุกคน ผมต้องขยับมาทางนี้ก่อนนะ
ก็ติ้งกันลังนะ
ดูดูดูดิน้องเขาเห็นกล้องด้วยไงแหละ เห็นแล้วเห็นว่าเราถ่ายคลิปมันก็เลยตามมา ขยับมาหน่อยนะ อย่าไปบังหน้าร้านเขาบิสมิลลาห์ อือหือ
ฮัลโหล
อืม อร่อยมากไปซื้อได้ร้านร้านร้านแม่แบ
จริงเหรอ
อืม ไปซื้อได้
ไปทำไมไม่
เนี่ย ตอนเนี้ยผมอยู่หน้าร้านตัวเองมาได้นะถ้าผมมาอยู่ใช่ป่ะ น้องๆจะรุมอย่างเงี้ย แล้วร้านข้างๆก็ได้รับผลกระทบ ขยับหน่อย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 มีรถมีรถไม่มีอะไรสิ กลับบ้านได้กลับบ้านได้ปกติเลยแยกย้ายแยกย้ายปกติปกติเลยกลับบ้านได้เลยกลับบ้านได้เลยจริงๆไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไร
ไม่กลับไม่กลับได้ไหมอ่ะ
มาดูแม่มาดูแม่ ไม่มีอะไรไม่ได้ถ่ายอะไรแล้วจริงๆเดี๋ยวคนแบบรุมแล้วแบบร้านคนอื่นข้างๆมันแบบโดนบังเข้าใจป่ะงั้นเดี๋ยวซบอยู่ข้างนอกนี่เดี๋ยวจะอยู่ข้างในนะ โอเค ห้าบาทห้าบาทห้าบาทครับห้าบาทนี่ผมมาช่วยเรียกลูกค้าให้แม่ทุกคนตอนนี้คือดูดูลองดูเต็มเลย ซื้อซื้อไม่ซื้อนะมานั่งดู
ซื้อด้วยกันได้คนละไม้คนละไม้
ซื้อไก่ได้นะซื้อไก่เนี่ยซื้อลูกชุบได้นะ
ไม่มี
สปาเกตตี้อร่อยมากทุกคนร้านข้างๆนี่ซื้อให้หมดเลยทุกคนจริงๆ
โอ้ใบผล
เด็กๆ
สิบบาทสิบบาทค่ะ
เล่งแล้วก็
ผมผมอยู่นี่ไม่ได้ทุกคนถ้าผมอยู่นี่เดี๋ยว
ไม่ได้ยังไม่ได้เจ็ดร้านขายของไม่ได้
อืมผมมาอยู่ข้างหลังนี่ดีกว่าเดี๋ยวผมรอให้เด็กๆซาก่อน มามามาสู้คือดูดิอ่ะให้ดูอ่ะให้ดู ทุกคนดู คือแบบ มันไม่ใช่แค่ร้านเราไงทุกคนถ้าผมไปยืนอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผมมาอยู่นี่เดี๋ยวน้องน้องก็ตามมาเห็นป่ะเดี๋ยวเรารอให้เด็กๆซาก่อนเดี๋ยวเราค่อยเซอร์ไพรส์แม่ทุกคน เป็นไงล่ะว่าแล้ว <laughs> เนี่ยทุกคนผมแล้วต้องยังเซอร์ไพรส์
ให้เราด
ยังูทำอะไรไม่ได้ทุกคนตอนนี้ผมต้อง
สวัสดีครับ
มันหลบก่อนเนี่ยเห็นไหม <laughs> ก็เข้าใจน้องๆเขานะเอ้ยเดี๋ยวแม่มารับแม่ไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวรถรถรถเมย์ติดอะไรนะรถเมย์ทิ้งแม่ไม่รู้ตัวนะแม่ไม่เกี่ยวนะ ใครมากับรถเมย์บ้าง รถรถเขาเรียกรถอะไรเขาเรียกรถสองแถว รถสองแถวรถเหมารถเหมาใช่ใครมากับรถเหมาบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวรถเหมาทิ้งแม่ไม่รู้นะ
ไล่
<laughs> นี่ขนาดผมหลบมาอยู่ที่นี่นะถ้าผมมาอยู่ที่หน้าร้านนะทุกคนนะบอกเลยว่าวุ่นวายคนก็ขายไม่ได้แน่
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
อ่า
เจี๊ยบสวัสดี
นี่ คุณแม่คุณแม่กำลังขายของนะตอนนี้เริ่มซาแล้ว ผมออกมาให้ดูบรรยากาศนะ นี่ตอนนี้เด็กๆเริ่มซาดูนะผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเซอร์ไพรส์แม่ยังไงดีคือถ้าผมแบบยื่นออกมาอย่างนี้เลยอะปุ๊บใช่ป่ะ ก็ได้นะแต่มันจะตื่นเต้นไหมอะหรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือเราใส่ในกระเป๋าก่อนเนี่ย กระเป๋าน้องไง อ่ะเราเราใส่ไปก่อนใช่ป่ะแล้วก็เราให้แม่ล้วงอ่ะแต่วิธีนี้ผมเคยใช้ไปแล้วเมื่อสองปีที่แล้วตอนที่ผมเซอร์ไพรส์ทองให้แม่มันก็ไม่น่าตื่นเต้นนะทุกคน ทำไงดี เอ็นดูคุณแม่คุณแม่อายุเยอะแล้วนะ คุณแม่ยืนนานๆไม่ได้แล้วเพราะว่า
แก่นะไม่เอา
<laughs> แม่แม่ยืนนานๆไม่ได้ทุกคนถ้าแม่ยืนนานๆอ่ะแม่จะอะไรเขาเรียกเมื่อยอันนี้คือเงินที่แม่ขายได้วันนี้
ไม่ต้องนับ แสนสาหัส
<laughs> แต่แม่เอ็นดูแม่นะ
เอาอะไรคะ
อ๋อสลามครับสลามครับโอเคตั้งใจเรียนนะครับอ่ะคือเอ็นดูแม่นะเพราะว่าแม่เนี่ยอายุค่อนข้างเยอะแล้วนะแม่นะเพราะว่าเห็นป่ะขายนานๆไม่ได้ขายแล้วก็นั่งขายแล้วก็นั่ง <laughs> ก็เอ็นดูนะตั้งใจทำงานเนี่ย
เมื่อยเมื่อยตามตามอายุตามวัย
ตามอายุนะยังสาวอยู่นะ
ทำอะไรนี่
ก็ไม่มีอะไรก็แค่มารีวิวร้านให้แม่ไงใช่ก็แม่ผมเนี่ยเปิดร้านหมาล่าอยู่นะอยู่ที่นราธิวาสมีอยู่สามสาขาก็คือสาขานี้ก็คือหน้าโรงเรียนสวนสวรรค์ก็จะมีช่วงเย็นๆช่วงเวลาเลิกเรียนนี่แหละนะแล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็จะเป็นที่ทะเลวงเวียนนะครับตอนกลางคืนนั้นแล้วก็อีกสาขาหนึ่งนะฮะสาขาที่แบบเปิดทุกวันเลยนะก็คือบ่ายสองถึงสี่ทุ่มเนี่ยก็จะเป็นสาขาที่สามแยกอัตตันนะเดิมเดิมจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ป่ะแต่ปัจจุบันเนี่ยย้ายแล้วนะย้ายมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะถ้าใครไปที่ร้านเดิมสาขาเดิมอ่ะอาจจะไม่เห็นละร้านนั้นก็คือต้องมองมาอีกฝั่งหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ผมขึ้นขึ้นคลิปให้ดูแล้วกันว่าร้านอยู่ที่ไหนนะนี่คือ location ร้านหมาล่าร้านใหม่ของผมนะฮะคือจะอยู่ที่สามแยกอัตตันทุกคนคือเดิมเนี่ยจะอยู่ฝั่งนั้นแต่ตอนนี้เราทำการย้ายมาแล้วทุกคนเราย้ายมาฝั่งนี้นะฮะเป็นฝั่งตรงข้ามแล้วก็เยื้องเยื้องมานิดนึงทุกคนก็จะเห็นเป็นป้ายเลยนะโรสหมาล่านะฮะมีซาลาเปาด้วยทุกคนมีหมาล่าทุกอย่างเหมือนเดิมทุกคน ทำไงดีทุกคน <laughs> ทำไงดีเขินอ่ะเด็กๆยิ้ม
อะไรอ่ะกินลูกชิ้นไหมไม่ขอ ไม่เป็นไรแม่เลี้ยง
ดูดู ขอได้ไหมขอได้ไหมแม่
เอออุตส่าห์ยืนตั้งนาน
<laughs> ขอแลกได้ไหม <laughs> ขอได้ไหม
อุตส่าห์ยืนตั้งนานได้กี่ร้อยเนี่ย
มีของมาแลกเอาอ่ะ
เอ้ย
ขอแลกไอ้นี่ ได้ปะ
ได้อะไร
นี่นี่นี่
อะไร
แลกกับไอ้นี่ ไอโฟนสิบสามเนี่ย
เชื่อเหรอกล่องเปล่า
<laughs> จริงแลกได้ปะแลกได้ปะอ่ะ ขอขอขาย iPhone ให้แม่ด้วยราคาแค่เนี้ย
กล่องเปล่าดูเปิดดูก่อน อะไรอ่ะ
ยังเปิดยังเปิดได้ไงเนี่ยดูยังมีนี่อยู่นี่ยังไม่ได้เปิดอีกนี่
เนี่ย
ไอโฟน สิบสาม
จะดีผู้ชาย
เอาป่ะอันนี้ผมเซอร์ไพรส์ให้แม่ผมมอบให้แม่เพราะว่าเห็นแม่ทำงานขยันมาก
แม่ก็มีแล้วไอโฟน ไอโฟนก็แม่ใช้อยู่
<laughs> ดู ดูมือถือแม่เลย หน้าจอแตกมาแล้วอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะ อันใหม่นะ
มอนแหละ
ให้จริง
กล่องเปล่า
ผมผมไปแข่ง Idol League มาใช่ป่ะต้องบอกว่าการไปแข่ง Idol League เนี่ยคือมันไม่ได้เงินเดือนนะเพราะว่ามันเป็นงานการกุศลแต่สิ่งที่ผมได้คือผมได้แบบคนรู้จักเพิ่มขึ้นผู้ติดตามเพิ่มขึ้นยอดวิวที่เพิ่มขึ้นใน YouTube ใน TikTok อะไรเพิ่มขึ้นหมดเลยก็เลยแบบกระแสดีวิวดีไงก็เลยแบบได้เงินเยอะไงก็เลยเออเงินเดือนก็ให้แม่ไปแล้วก้อนหนึ่งอ่ะให้ทุกเดือนอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ให้อีกอันหนึ่ง
ใช่เหรอ
ให้จริงๆแกะได้เลย
ขอจับดิ
อ่ะอันนี้คือการใช้ iPhone ครั้งแรก
หนังอะกะ
จะหนักได้ไงนี่ยังไม่ได้แกะอีกนี่นี่ยังมีสีเขียวๆอ่ะลองดึงอ่ะเดี๋ยวจะให้ดึงเองอ่ะ
ดึงอะไร
เนี่ยดึงไอเนี่ยมันเป็นการแกะกล่อง iPhone ไงอ่ะดึงดึง
ไอเราไม่เคยใช้ iPhone เออเนี่ยเหรอ
เนี่ย
ดึง
อ่า
ขาดอะ
ข้างล่างด้วยข้างล่างด้วย
ดึงไปเลยชุบ
อ่าแล้วก็นี่โอ้ดูเด็กๆเป็นไงของเฮ้ยของของของจริงป่ะของจริงป่ะของจริง <laughs> เครื่องนี้ไม่เอานะไม่เอานะ
เอาเอาเอามีข้อมูลเยอะ
ไม่เอานะดูโอ้
แต่ว่าใช้เป็นหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> นี่เปิดเครื่องเปิดเครื่อง
Jadi
แต่แต่แน่แน่นี่แอปเปิลแอปเปิลขึ้นแล้วดูของแท้
ใช่เหรอเจ๊
สองหมื่นบาท
แม่แม่ไม่รู้เรื่อง
สองหมื่นบาทจ่ายมาด้วย <laughs> หยอกหยอกให้ให้ให้จริงๆได้มาในราคาพิเศษ
ของแท้ไม่ได้นี่
ของของแท้สิเด็กเขาบอกเลยเนี่ยอ่ะเดี๋ยวไว้ไปตั้งค่าที่บ้านอ่ะอันนี้ให้แม่จริงให้รางวัลแม่
ให้จริงเหรอ
ให้จริงสิ
ใช้ไม่เป็น
แล้วแล้วแล้วเครื่องเนี้ยแม่แม่เครื่องเนี้ยแม่จะให้อาโจทหรือว่าแม่จะเก็บเอง
เก็บเอง
<laughs>
เก็บเองขายต่อ
ขายต่อนะขายต่อนะน้องน้องตัวเล็กอ่ะเขาหวังเอาตัวนี้
เขาขยันนวด
ขยันนวด
อืม
อันนี้นี่จะเอาไหมจะเอาไหมเครื่องนี้ <laughs> น้องขอเครื่องเก่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนข้อมูลมันมีเยอะในนี้
โอเคเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้กลับบ้านคืนนี้เดี๋ยวเราไปนั่นกันอันนี้ให้แม่ขายของก่อน
ต้องเรียนรู้อีกอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนให้เดี๋ยวสอนให้เดี๋ยวสอนให้โอเคประมาณนี้ทุกคน